ขอทำเงินก่อนลิเวอร์พูลเล็งโละ 3 แข้งดังเพื่อซื้อแวร์เนอร์ไนกี้ยอมให้หงจะใส่นิวบาลานซ์เตะไปจนจบซีซั่น สวัสดีครับมาติดตามข่าวสารของฟุตบอลกันครับลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับพร้อมที่จะพิจารณาขายเชดานชากิลี่แฮร์รี่วิลสันและมาโกกรูยิชหลังจบฤดูกาลนี้ครับเพื่อที่จะระดมทุนไปซื้อติโมแวนเนอร์กองหน้าคนเก่งของอาร์บีไลซิกสโมสรดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตามรายงานของ The Atlantic สื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดีครับ เป็นที่รู้กันว่าลิเวอร์พูลครับได้มองแวนเนอร์เป็นแข้งเป้าหมายหลักสำหรับการเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าด้วยวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้การเงินของสโมสรครับได้รับผลกระทบเต็มๆซึ่งอาจจะทำให้พวกเขาต้องรอคว้าตัวหัวหอกทีมชาติเยอรมันวัย 28 ปีช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแทนนะครับอย่างไรล่าสุดครับ The Atlantic ระบุว่าแวนเนอร์ยังคงมีโอกาสที่จะย้ายมาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ครับถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถขายนักเตะ 3 คนออกไปได้โดยเชื่อกันว่าหงแดงตั้งเป้าจะทำเงิน 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,200 ล้านบาทครับจากการขายเชดานชาคิลี่ครับและหวังที่จะได้เงินอีกก้อนหนึ่งจากการปล่อยตัววิสันครับและก็กรูยิตอีกด้วยทั้งนี้แวนเนอร์ซึ่งมีข่าวได้รับความสนใจจากเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่52ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,080 ล้านบาทนั่นเองนะครับ Daily Mail สื่อชื่อดังของอังกฤษนะครับออกมาระบุว่าลิเวอร์พูลได้ข้อสรุปกับไนกี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าพวกเขาจะยังได้สวมชุดของ New Balance ต่อไปจนจบซีซั่นนี้หลังจากเดิมทีสัญญาของหงแดงกับ New Balance กำลังจะหมดลงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงกับไนกี้ผลิตภัณฑ์กีฬาระดับโลกครับแล้วว่าพวกเขาเนี่ยจะยังสวมชุดแข่งของ New Balance ไปจนกระทั่งจบศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฤดูกาลนี้ตามรายงานของสื่อครับ หงแดงประกาศไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับไนกี้เข้ามาเป็นผู้ผลิตชุดแข่งรายใหม่กับทีมครับหลังจากสัญญากับ New Balance จะมีผลจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ครับโดยลิเวอร์พูลกับ New Balance เป็นพันธมิตรกันมาเป็นเวลา 5 ปีครับซึ่ง New Balance ก็หวังว่าจะได้อำลาลิเวอร์พูลแบบสวยหรูครับด้วยการเห็นทีมของกุนซือเจเกนคล็อปชูแชมป์ถ้วยพรีเมียร์ลีกในชุดของบริษัทครับจากการที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงที่จะได้แชมป์ลีกไปครองด้วยครับ อย่างไรก็ตามการที่พรีเมียร์ลีกต้องพักการแข่งขันตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับจากโควิด -19 ทำให้มันไม่มีทางที่พรีเมียร์ลีกครับจะกลับไปเตะได้ในเดือนพฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับก่อนที่จะเกิดการตั้งประเด็นว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะยังสวมชุด New Balance ไปจนจบซีซั่นหรือเปล่าโดยมันส่งผลให้เกิดการสงสัยว่าจะมีข้อพิพาทด้านกฎหมายเกิดขึ้นหรือไม่ครับถึงกระนั้นล่าสุดครับ Daily Mail ก็ออกมาแฉลิเวอร์พูลว่าได้ปรึกษากับทางไนกี้เรียบร้อยแล้วนะครับและไนกี้ก็อนุญาตให้ทีมของเจเกนคล็อปให้ ใส่ชุดแข่งของ New Balance ไปจนจบซีซั่นนี้ได้นะครับโดยว่ากันตลอดว่าเวลาที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็อยากให้เกียรตินะครับ New Balance ด้วยการใส่ชุดของบริษัท New Balance นะครับจนจบซีซั่นเหมือนกันนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกต้องนะครับและผมก็คิดว่า เห็นด้วยนะครับ